เบื่อไหมเวฟร้อยร้อยสิบสี่วาล์วไล่ไม่จบสปริงวาล์วแข็งเกินที่มาติดฝาอ่าปัญหาเยอะนู่นนี่นั่นเช่นความร้อนอ่าความร้อนลูกเบรกลูกติดกำลังเกินแคมไม่พออ่าวันนี้เราก็มาเสนอ เป็นแคมโรลเลอร์นะอ่าแคมโรลเลอร์ของทางร้านไม่เหมือนใครนะคือออกแบบเองเจียพอกอ่าก็คือว่าเนี่ยดูหัวแคม ดูหัวแคมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแคมเดิมติดฝามา อ่าผมให้ดูแคมเดิมติดฝามาแป๊บครับอ่ามันจะอยู่แบบเนี่ย คนละเรื่องครับคนละเรื่องบอกเลยคนละเรื่องอืม ระยะทางการเดินกระเดื่องของมันยาวนานกว่าอ่าองศาเปิดปิดเยอะกว่าสามารถสร้างรอบได้สูงคลายกำลังอัดได้เยอะอ่าแล้วก็สามารถบรรจุไอดีได้เยอะเหมือนกันอ่าก็ประมาณนี้นะแคมเนี่ยเป็นแคมโรลเลอร์นะยก เจ็ดจุดห้า มิลซึ่งของเดิมยกแค่ หกจุดห้า แต่ยก หก ยก เจ็ด มันไม่ใช่ปัจจัยอ่ามันอยู่ที่การเดินทางของกระเดื่องแล้วก็องศาแล้วก็รูปทรงของแคมนั่นแหละเนี่ยประมาณนี้ครับ overlap เยอะๆเลยอ่าต้องไปหลบวาล์วเพิ่มอีกประมาณสักหนึ่งมิลนะสมมติว่าเราใส่แคมเดิมแล้วหลบพ้นแล้วเนี่ยอ่าแนะนำให้ไปใส่ให้ให้ไปหลบวาล์วเพิ่มอีกหนึ่งมิลนะแต่ถ้าของใครหลบลึกมาหลบลึกมาแล้วก็ไม่ต้องนะอืมสำหรับแคมนะแคมผมเป็นแคมโรลเลอร์ตรงรุ่นนะซึ่งติดฝามามันไม่ใช่แคมโรลเลอร์นะมันเป็นแคมตีนผีแบบนี้ซึ่งเอามาใช้ควบคู่กับ กระเดื่องโรลเลอร์ที่มันมาติดฝาไม่ได้นะก็คือผมจะออกแบบแคมใหม่เนี่ยเพื่อคลายกำลังอัดและก็ลดแรงเสียดทานอ่าในเครื่องยนต์ก็คือมันจะไม่เป็นภาระของสปริงไงแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใส่เอาไปใส่กล่องเวฟ X เวฟ S อ่าแล้วก็ไนท์ร้อยยี่สิบห้านะอ่าที่เป็นร้อยยี่สิบห้าที่เป็นตัดรอบอ่ะเพราะว่ากล่องพวกนี้มันจะใช้รอบอยู่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นรอบนะแต่สปริงวาล์วของผมมันเป็นเนี่ยอ่า มันสามารถทนรอบอ่านิ่มนิ่มกว่าของติดขวานะอ่าของติดขวาเนี่ยทนรอบได้ถึงหมื่นสามพันรอบเลยนะอ่าโดยที่ว่าท้ายวาล์วอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดนะประมาณคร่าวๆยี่สิบแปด เนี่ยของผมมันเป็นลวด ยู เอส เอ นะอ่าเป็นขัดลื่นเงาๆเลยเพื่อไม่ให้น้ำมันติดอ่าลดความร้อนของสปริงด้วยขดมันจะทีหน่อยนะอ่าความยาวอยู่ที่สามสิบหกมิลแล้วก็ลวด สองจุดสี่ มิลนะซึ่งของเดิมติดฝามันมา สองจุดหก มิลอ่าก็คือแคมตัวนี้วิธีการเซ็ตผมบอกไว้เลยให้ไปกัดหลังวาล์ว สามสิบเอ็ดจุดห้า นะ อ่าก็คือจะรองรับรอบเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบโดยประมาณนะประมาณอ่าแล้วผมจะให้เป็นรีเทนเนอร์ด้วยนะอ่ารีเทนเนอร์แบบเนี้ยแบบไม่ต้องใส่ชิมวาล์วนะก็คือว่ามันไม่ใช่เหมือนติดฝานะ ตัวนี้มันจะมีอัตราทดมาเพิ่มอีกสองมิลถ้ามาว่าสปริงวาล์วแข็งขึ้นเพิ่มอีกสองมิลอ่ะส่วนคนไหนอยากซื้อแค่สปริงวาล์วไปผมก็มีจัดให้นะอ่าซื้อสปริงวาล์วอย่างเดียวแบบขัดลื่นแบบเนี้ยแบบทนรอบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบเนี่ยก็อยู่ที่พันสองนะอ่าอยู่ที่พันสองแต่ต้องไปทำหลังวาล์วเหมือนกันนะอ่าแล้วแต่แคมว่าแคมยกกี่มิลนะอืมแต่ถ้าเหมือนรีเทนเนอร์เดิมแล้วซื้อแค่สปริงไปอ่ะผมให้แนะนำไปกดฐานสปริงวาล์วเพิ่มหนึ่งหนึ่งมิลนะหรือว่าประมาณยี่สิบเก้าจุดห้าแต่ถ้าเป็นซื้อครบๆแบบนี้แหละก็คือมันจะมีแถมแหวนให้ด้วยแหวนหนา หนึ่งจุดห้า มิลก็คือว่าให้ไปกัดหลังวาล์วยังไม่รวมแหวนก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะถึงสามสิบสองมิลก็แล้วแต่นะถ้ากัดเหลือไปก็อาจจะลองแหวนไล่แหวนได้นะอืม เนี่ยใครไม่อยากลูกเบรก ไม่อยากลูกเบรกลูกติดอ่าเพื่อลดอ่าลดกำลังอัดนะคือบางคนอัตราด่วนขนาดเยอะเนี่ย ก็คือว่าต้องใช้แคมโรลเลอร์ผมเลยนะเออจุด peak เลยเนี่ยเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้าว่าเป็นแคมต้นแบบเนี่ยตอนนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะอ่าสำเร็จแล้วประมาณนี้เลยสวยๆเลย เรื่องแคมนะแคมผมมีขายแยกด้วยนะแคมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเป็นแคมสี่วาล์วตรงรุ่นแคมสี่วาล์ว open roller สำหรับฝาสี่วาล์วเวฟร้อยสิบเวฟร้อยคาบูหรือดีมหรือรุ่นไหนก็ได้ที่เป็นฝาเวฟอ่ะที่เป็นฝามาเลฝาไทยได้หมดเลยนะอืมตัวนี้บอกเลยโคตรแรงลูกค้าก็ไล่กันจบๆนะเขาบอกว่าวิ่งเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอืมท้ายเนี่ยมาแบบ มาเยอะเลยนะแล้วก็ขี่ ออกทริปดันโลแบบไกลๆนะไม่ว่าลูกอะไรก็ได้แล้วแต่นะเริ่มตั้งแต่ลูก ห้าสิบสองจุดสี่ จนไปถึง ห้าสิบเก้า มิลกันเลยนะอ่าประมาณนี้นะอ่าคนไหนสนใจก็ทักเฟซมาได้นะเฟซหนึ่งเป็นระบบโอนเงินนะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะชุดนี้ชุดนี้แบบจัดโปรเลยอ๋อจัดโปรเลยก็คือเหมือนเดิมแหละอันนี้อันนี้แคมแคมเดิมนะอ่าชุดนี้จัดโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทนะอ่าถ้าซื้อแยกก็แคมพันสองอ่า สปริงวาล์ว พันสองรีเทนเนอร์ อ่าแปดร้อยห้าสิบสี่ตัวแหวนแหวนซื้อแยกสองร้อยบาทอ่าก็คือราคาแยกประมาณนี้นะแต่ราคาโปรโมชั่นมันจะถูกถูกกว่านะเออ คนไหนแบบสปริงวาล์วแข็งเกินกำลังอัดเกินความร้อนเยอะลูกติดไล่ไม่จบ วาล์วเล็กหรือว่าลูกเล็กเกินลูกเล็กเกินสร้างรอบไม่ได้สปริงวาล์วแข็งเกินหรือคนไหนไปใส่แคมมั่วแล้วก็อ่า ยังไงคอกระเดื่องไปติดรีเทนเนอร์นะก็ตัวนี้ช่วยได้นะอ่าของผมนี่สปริงตัวนี้เป็นสปริงวาล์วผมเรียกว่าสปริงวาล์วตัวท็อปนะมันจะมีรับประกันอยู่อืม แล้วก็ ยังไงของโอนปุ๊บสามารถส่งได้เลยคือของมีพร้อมส่งตลอดนะอ่าเพราะว่าผมทำเองอ่าเรื่องแคมผมทำเอง แล้วก็อ่าสปริงนำเข้ามาก็คือผมกล้ารับประกันเลยสปริงวาล์วผมไม่เหมือนใครแน่นอนแล้วสปริงวาล์วผมตัวท็อปตัวนี้ก็เอาไปใส่ร้อยสิบไอได้ด้วยนะร้อยสิบไอมันต้องเพิ่มความแข็งแต่เวฟร้อยต้องลดความแข็งเพราะว่าแรงเสียดทานของเครื่องยนต์อืมก็คือคนไหนที่ใส่ไปแล้วแบบยังไง แบบ ยังไงรอบเครื่องหมื่นสามอะไรแบบเนี้ยรถมันวิ่งไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะมันวิ่งไม่ถึงหรอกอ่ะผมแนะนำอยู่ที่หมื่นพันนะ อืมประมาณนั้นแหละรถมันจะติดรอบอยู่ที่ประมาณหมื่นห้าร้อยถึงหมื่นพันนะแต่ว่าถ้าใครเปิดรอบจูนเก่งๆก็แล้วแต่นะแคมแคมผมมันมันโคตรเจ๋งอะผมบอกเลยมันรองรับอ่ะดูว่าแคมใหม่ทีนึงงานเนียนๆเลยเออสนใจก็ทักเฟซใหม่แคมซิ่งนะพิมพ์ว่าเนี่ยพิมพ์ว่าใหม่ เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะรูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok นะก็คือว่าที่ใส่แว่นแล้วก็กางร่มสีชมพูอยู่นั่นแหละรูปนั้นเลยถ้าคนไหนถามว่าของมีไหมผมจะบอกว่าของของมีไหมเงินมาปัญหาจบครบวงจรครับของไม่มีจะรีวิวทำไมครับอายเขาครับโอเคครับรู้เรื่อง